ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีต่อช่องรุ่งอรุโณทัย สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อรับฟังเรื่องเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ ยอดพธูเทพบุตร ตอนที่ สามสิบแปด หลังจากวันนั้น นิชาที่เก็บตัวอยู่แต่ในแมนชั่นของริกา เธอถูกปิดกั้นข่าวสารภายนอกทั้งสิ้น ไม่ให้รับรู้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของภีมะ ริกาดูแลเธออย่างดี จะว่าไปตั้งแต่ริกามีหัวใจดวงเดียวกับพี่รัฐ เธอดูสดใสกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย มีอะไรจะถามก็ถามมาเถอะค่ะ คุณกับพี่รัฐ คุณคงสงสัยและแปลกใจ ฉันกับพี่รัฐรู้จักกันมานานแล้ว เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้หรอกค่ะ แต่ชีวิตฉันตั้งแต่เด็ก นอกจากคุณชายแล้วผู้ชายที่ฉันใกล้ชิดมากที่สุดก็พี่รัฐเท่านั้น นิชาพยักหน้าเข้าใจ เธอเคยอ่านประวัติของริกาว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า เธอได้รับการดูแลจากพีม้ามาโดยตลอด ไม่น่าล่ะ เธอถึงภักดีกับพีม้ามากขนาดนี้ ฉันยินดีกับคุณด้วยนะคะ ริกาแย้มยิ้ม หน้าที่เธอต้องสกรีนทุกอย่างก่อนมาถึงนิชา ตอนนี้ด้านนอกเรื่องการเกิดใหม่ของพีมะแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สื่อต่างๆก็จับจ้องเขา รวมถึงวิพากษ์วิจารณ์ถึงหญิงสาวอีกคนที่ไม่ห่างกายพีมะเลย แม้จะมีข้อความถามไถ่ถึงนิชาบ้าง แต่ก็มีเพียงไม่กี่คำ เพราะประเด็นของกาหลงเป็นที่น่าสนใจกว่า ริการู้ว่าพีมะกำลังเบี่ยงเบนความสนใจของทุกคนออกจากนิชา ในวันพรุ่งนี้บุคคลสำคัญกำลังจะมาถึง พี่รัฐบอกว่าทุกอย่างเป็นแผนหลอกล่อตัวการใหญ่ซึ่งนั่นก็คือคุณพิทักษ์ คราวนี้คุณชายต้องการถอนรากถอนโคนเพื่อชีวิตที่สงบของเขา แม้จะเข้าใจสถานการณ์ แต่เธอก็อดเบื่อไม่ได้ รอเช้ารอมืด นี่ก็ผ่านอีกหนึ่งวัน นิชานอนพลิกตัวไปมาจนเผลอหลับไปในที่สุด มาแล้วเหรอคะ เสียงจากข้างนอกแว่วเข้ามา นิชาแม้จะสะดุ้งตื่นและได้ยินแว่วๆ แต่เธอก็คิดว่าริกาคุยกับพี่รัฐ เธอจึงนอนหลับต่อ เสียงประตูห้องเปิดออกเล็กน้อย และปิดลง ที่นอนเธอยุบยวบ ดวงตากลมเปิดขึ้นเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นบนแก้ม พี่พิมพ์ นิชาครางออกมาบางเบา เขาอยู่ตรงหน้าเธอ เขาตอนนี้แตกต่างกับที่งานเลี้ยง แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม นิชา เขาเอ่ยกลับเบาๆ ปลายนิ้วยังลูบไล้เป็นแนวสันกราม หยอกล้อใบหูเธอ เลื่อนมายังลำคอขาว นิชานอนนิ่งให้เขาสัมผัสตามใจชอบ แม้จะรู้สึกวาบหวิวไม่น้อย แต่เธอเข้าใจดีตอนนี้เขาคงเหนื่อยและเครียดมาก เธอรักเขาไม่เปลี่ยน ซึ่งเธอเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีจิตใจที่มั่นคงแบบนี้ ที่ตอนนั้นทำไมนะ เธอจึงเปลี่ยนจากพี่เหนือมาเป็นเขาได้ จนถึงตอนนี้เธอเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ แต่ตอนนั้นเธอก็รักพี่เหนืออย่างจริงใจเช่นกัน รักถึงขั้นยอมตายเพื่อพี่เหนือมาแล้ว นิชาค่อยๆลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียง พี่ม้ามองหน้าท้องของเธอที่นูนโนนขึ้นมา นิชา เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง เหมือนมีบางอย่างอยากจะพูดแต่เหมือนจะพูดยากมาก นิชานิ่งแค่มองและรอ เขาแปลกมาก ในห้องนอนแสงไฟสลัว แต่ระยะที่ใกล้กันมาก เธอมองเห็นสีหน้าและแววตาของเขาได้อย่างชัดเจน เหนือสมุทร เขาเริ่มแล้ว นิชา และพี่ เราสามคนเหมือนมีโชคชะตาเดียวกัน เราสามคนมีเคราะห์ที่เหมือนกัน นิชาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลยสักนิด เหนือสมุทรผ่าตัดรักษาดวงตา เขาความจำเสื่อมชั่วขณะ นิชาทำการอัตวินิบาตกรรม ผ่านความตายมาได้ แต่ก็สูญเสียความทรงจำ นิชาเบิกตากว้างมองเขา มือเล็กคว้ามือเขาไว้ในทันที เธอกระจ่างแจ้งในความเคลือบแคลงใจที่เกิดขึ้น พี่พีมสูญเสียความทรงจำเหรอคะ พีม้าพยักหน้า พี่จำเรื่องราวของเราสองคนไม่ได้ พี่แยกไม่ออกว่าไหนคือเรื่องจริง ไหนคือความฝัน พีม้าเล่าต่อถึงสาเหตุการสูญเสียความทรงจำให้นิชาฟังจนหมด ที่เขาตัดสินใจเชื่อเธออีกครั้ง ก็หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องราวระหว่างเขากับเธอจากพี่รัฐ และเขาก็รู้สึกว่ามันใช่จริงๆ แม้เขาจะจำเธอไม่ได้ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ มันต้องการเธอจริงๆ เขาอยากกอด อยากสัมผัส อยากเจอเธอ เขาเคยคิดว่าจะอดทนไม่มาหาเธอได้ แต่หลายวันมานี้เขาคิดถึงเธอจนทนต่อไปไม่ได้ พี่จำเรื่องราวที่ผ่านมาของเราสองคนไม่ได้อีกแล้ว พี่ม้าบอกในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่โชคดีเหมือนกับเหนือสมุทรและนิชาที่ได้ความทรงจำกลับมา ภาพที่เขาเห็นซ้ำๆ คือภาพบนเรือที่เธออยู่ในอ้อมแขนเหนือสมุทร ภาพชัดเจนมากขึ้นเมื่อเขาได้เจอกับเธอและเหนือสมุทรในคืนงานเลี้ยงคืนนั้น เขาเจ็บที่หัวใจ ที่เห็นเธออยู่ในอ้อมแขนของเหนือสมุทร ในคืนนั้นเขาจึงสร้างกำแพงกีดกันเธอโดยทันที คิดเพียงว่าเธอคงไม่ได้รักเขาแล้ว แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่พี่รัฐติดต่อมา และเขาได้รับรู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขาและเธอ ซึ่งยิ่งเรื่องราวมากมายถูกบอกกล่าวจากผู้ที่ใกล้ชิดและเชื่อได้ เขายิ่งอยากจัดการเรื่องราวต่างๆให้จบโดยไว นิชาเสียใจค่ะ แต่ไม่เท่ากับไม่มีพี่ภีมเคียงข้าง จำอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ แต่เรายังคงมีอนาคตร่วมกันใช่ไหมคะ นิชาโน้มตัวโอบกอดภีมะไว้ ตอนนี้เธอไม่กังวลอะไรอีกแล้ว เขาจำเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้ แต่เขาไม่เสียความรู้สึกรักที่มีต่อเธอ แค่นี้ก็มากพอแล้ว ภีมะโอบกอดนิชาแนบกายอย่างแนบแน่น ทั้งสองโอบรัดวงแขนมากขึ้น กอดนี้เหมือนเป็นยารักษาโรคคิดถึงของพวกเธอสองคนเลยจริงๆ แล้วผู้หญิงคนนั้น ตอนที่พี่เจ็บหนักกาหลงดูแลพี่อย่างดี พี่รักเธอไหมคะ นิชาเข้าใจจะให้เธอทำอย่างไรได้ ในบางเรื่องทำได้เพียงแค่พยายามยอมรับความจริง แต่จะทำได้หรือเปล่า พูดไปเหมือนเห็นแก่ตัว พี่ผิดต่อนิชาจริงๆ แต่ถ้าให้ตอบว่ารักกาหลงไหม พี่บอกนิชาได้เลยว่า พี่ไม่หลงเหลือความรู้สึกนี้ให้ใครได้อีก นิชากัดปากตัวเองไว้แน่น เธอยังจำใบหน้ารูปร่างหน้าตาผู้หญิงที่ชื่อกาหลงได้เป็นอย่างดี นิชาเข้าใจค่ะ แต่นิชาไม่ขอรับปากพี่นะคะ ว่าจะสามารถยอมรับผู้หญิงอีกคนของพี่ได้ไหม นิชาเอ่ยไปอย่างปลงตก แต่เพราะเธอกำลังตั้งครรภ์ สุขภาพจิตใจของเธอสำคัญมาก แต่พี่ไม่พร้อมจะสูญเสียนิชาไป พีม้าพูดพร้อมขยับใบหน้าเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า ที่เขารู้สึกกลัวและเกรงที่จะจูบเธอ ถ้าเธอปฏิเสธเขาคงเจ็บปวดมาก นิชาเป็นฝ่ายโผล่เข้ามาประกบริมฝีปากหยักเสียเอง เรียวลิ้นเล็ก สอดแทรกเข้าสู่โพรงปากหยักเป็นฝ่ายรุกเสียเอง พีม้าฉกฉวยโอกาสนี้ตอบสนองกลับอย่างเร่าร้อน นิชาค่อยๆเอนกายลงนอน สองแขนโอบกอดรอบคอแกร่งไว้แน่น ทั้งสองดูดดื่มมอบความหวานให้กันและกันอยู่นาน <sighs> พีม้าหอบหายใจ เพราะความเร่าร้อนในร่างกายที่เกิดความต้องการ ในขณะที่นิชาหอบหายใจ เพราะเธอห่างหายสัมผัสแบบนี้มานาน จนสูญเสียความสามารถในการควบคุมระบบลมหายใจไป พี่รักนิชาได้ไหม เสียงแหบพร่าร้องขออย่างแผ่วเบา นิชาพยักหน้าตอบรับเขา ภีมะยิ้มออกมาก่อนที่จะโน้มหน้ากดริมฝีปากบนริมฝีปากแดงอีกครั้ง เสียงดูดดื่มอย่างหิวกระหายของเขาทำให้ริมฝีปากแดงเจ่อบวม ภีมะผละออกมาลากไล้ปลายลิ้น ปลายจมูกปล่อยลมหายใจเป่ารดร่างเนียนนุ่ม หอมหวนชวนให้หลงใหล ยากที่จะทัดทานอย่างเต็มที่ กริ๊ง เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ในกระเป๋าของภีมะทำให้ทั้งสองหยุดชั่วขณะ ภีมะล้วงโทรศัพท์ออกมา คิ้วหนาขมวดเข้าหากันทันทีเมื่อเห็นชื่อที่ปรากฏบนจอ กาหลงนั่นเอง เขาเพิ่งไปส่งเธอที่บ้านพ่อของนิชามา และหาวิธีที่จะมาที่นี่โดยรอดพ้นจากสายตาผู้ติดตามของเหนือสมุทร ภีมะกดปิดเครื่องและปล่อยให้โทรศัพท์ลงพื้นอย่างไม่ไยดีก่อนที่จะโน้มตัวเข้าหานิชาอีกครั้ง กาหลงระบายอารมณ์ขุ่นมัวของตัวเอง โยนหมอนลงไปที่พื้น เธอรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีทางทำได้ตามที่พูดไว้กับภีมะเลย เธอไม่ต้องการแบ่งเขาให้ใครทั้งนั้น แม้ปากและท่าทางของเธอต่อหน้าเขาจะบอกเขาว่าแค่ได้อยู่เคียงข้างเขาบ้างก็เพียงพอแล้ว คุณชาย ตอนที่เขามาส่งเธอก็บอกให้เธอรีบพักผ่อน พรุ่งนี้เขาจะมารับ ตั้งแต่ที่เธอติดตามเขามาที่นี่ ภีมะก็ไม่เคยแตะต้องตัวเธอบนเตียงหรือที่ไหนๆอีกเลย เขาทำเพียงแค่โอบ จับมือเธอในที่สาธารณะต่อหน้าผู้คนมากมายเท่านั้น เมื่อเสร็จธุระเขาก็จะพาเธอมาส่งที่นี่ และตัวเขาก็กลับไป บางวันเธอก็ได้แค่หอมแก้มเขาเท่านั้น ซึ่งเฉพาะตอนที่เขาเผลอหรือเหม่อลอยเท่านั้น แม้เขาจะไม่ต่อว่าแต่ดูจากสีหน้าเขาแล้ว เขาไม่ดีใจหรือรู้สึกดีกับการกระทำของเธอเลย เธอคิดว่าเธอทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เธออยากพาเขากลับไปที่เกาะ ที่นั่นเขาและเธอมีความสุขเหลือเกิน เธอได้พลอดรักกับเขาทั้งในตอนกลางวันและกลางคืนอย่างอิสระ ฮึม กาหลงกดหน้าลงกับหมอนและกรีดร้องระบายอารมณ์มาในที่สุด ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้เธอคงเป็นบ้าแน่ๆ เธอเกลียดผู้หญิงผมสีน้ำตาลทองคนนั้น เธอไม่ลืมแววตาที่คุณชายมองเธอคนนั้น เธอเกลียดผู้หญิงคนนั้นทันที ซึ่งเธอคนนั้นก็คือเจ้าของห้องห้องนี้
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ